กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวส919นะคะยังอยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะพร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่14สำนักงานพัฒนาภาค1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดกำลังพลเจ้าหน้าที่ขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้โครงการฟาร์มตัวอย่างพันธุ์ปลาน่าเที่ยวดำเนินการเคาะปากปลานิลจิรดาเพื่อนำไปเพาะฟักไข่ปลาในการเตรียมผลิตลูกพันธุ์ปลานิลจิรดาพร้อมทั้งต้อนรับประชาชนเข้าเยี่ยมชมพื้นที่ณ โครงการฟาร์มตัวอย่างพันธุ์ปลาน่าเที่ยวตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนั่นเองค่ะต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่32สำนักงานพัฒนาภาค3หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ดำเนินการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2566 ตามแผนงานจัดหาน้ำกินน้ำใช้ซึ่งเป็นการพัฒนาแหล่งน้ำงานก่อสร้างถังเก็บน้ำคอนกรีตเสริมเหล็กโดยทำการเทคอนกรีตผนังพร้อมฉาบปูนผนังภายในถังเก็บน้ำณโรงเรียนมัธยมกัลยาณิวัฒนาหมู่ 4 ตำบลบ้านจันทร์อำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 51 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดกำลังพลจิตอาสาและชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วพร้อมรถยนต์บรรทุกน้ำร่วมกับการประปาส่วนภูมิภาคสาขาอำนาจเจริญดำเนินการแจกจ่ายน้ำอุปโภคให้กับประชาชนที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนณบ้านโป่งหินหมู่ที่ 5 ตำบลพลทองอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่สวัสดีค่ะ